การมีจิตปราศจากกิเลส กิเลสก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดความเศร้าหมอง ได้แก่ ความโลภ ความโกรธ ความหลง พระพุทธเจ้าได้แบ่งประเภทของกิเลสออกเป็น ดังนี้คือ 1. ราคะ สามารถแบ่งย่อยออกได้เป็น 1. ความโลภอย่างแรงจนแสดงออก เช่น การลักขโมย ปล้น จี้ ข่มขืน กระทำชำเรา เป็นต้น หรืออภิชฌาวิสมโลภะ 2. ความเพ่งเล็งจะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัว มีใจอยากได้ของคนอื่น แต่ยังไม่ถึงกับแสดงออก เป็นอภิชฌา 3. ความอยากได้ในทางไม่ชอบ เช่น การยอมรับสินบน การทุจริต เพื่อแลกกับการมีทรัพย์ เป็นต้น เป็นปาติฉา 4. ความมักมาก เห็นแก่ได้ ด้วยการเอามาเป็นของตนจนเกินพอดี เอาประโยชน์ใส่ตัวโดยไม่คำนึงถึงผู้อื่น เป็นมหิจฉา 5. ความยินดีในกาม ก็คือยังไม่สามารถละกิจกรรมทางเพศได้ ยังมีความรู้สึก มีแรงกระตุ้น มีความพอใจในเรื่องเพศ เป็นกามราคะ 6. ความยินดีในรูปธรรมอันปราณีต ก็คือติดอยู่ในอารมณ์ของรูปฌาน ปรารถนาในรูปของภพ เมื่อทำสมาธิขั้นสูงขึ้นไป เป็นรูปราคะ 7. ความยินดีในอรูปฌาน ก็คือติดอยู่ในอารมณ์ของอรูปฌาน เมื่อทำสมาธิถึงภพของอรูปพรหม เป็นอรูปราคะ 2. โทสะ สามารถแบ่งย่อยออกได้เป็น 1. พยาบาท คือการผูกใจอาฆาต มีใจที่ไม่หวังดี มีการจองเวร 2. โทสะ คือการคิดประทุษร้าย เนื่องด้วยมีใจพยาบาท แล้วก็มีใจคิดหมายทำร้าย 3. โกธะ คือความโกรธ ความเดือดร้อนใจ ซึ่งล้วนเป็นเหมือนไฟที่เผาตนเอง 4. ปฏิฆะ คือความขัดใจ ความไม่พอใจ อันทำให้อารมณ์หงุดหงิด 3 โมหะ สามารถแบ่งย่อยออกได้เป็น 1. ความเห็นผิดเป็นชอบ เช่น การไม่เชื่อในเรื่องบาป เรื่องบุญ เป็นต้น เป็นมิจฉาทิฏฐิ 2. ความหลงผิด ไม่รู้ตามความเป็นจริง หรือโมหะ 3. การเห็นว่ามีตัวตน เช่น การเชื่อในสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้น เป็นสักยทิฏฐิ 4. ความสงสัย คือสงสัยในพระธรรมคำสั่งสอนในเรื่องของการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นวิจิกิจฉา 5. การยึดถืออย่างงมงาย เช่น การไปกราบไหว้สัมภเวสีที่อยู่ตามต้นไม้ ขอลาภเป็นต้น เป็นศีลพตปรามาส 6. ความถือตัว คือการสำคัญตัวเองผิดว่าเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ เป็นมานะ 7. ความฟุ้งซ่าน คือการที่จิตใจวอกแวก คิดไม่เป็นสาระ ไม่อยู่กับร่องกับรอย ไม่มีสมาธิ หรือการทำสมาธิไม่นิ่ง เป็นอุทธัจจะ 8. ความไม่รู้จริง คือการที่รู้แค่ผิวเผิน หรือการทึกทักเอาเอง ไม่ปฏิบัติตามหลักธรรม หรือยังไม่เกิดปัญญา เป็นอวิชชา และโทษของการมีกิเลสดังกล่าวข้างต้น พอสรุปได้สั้นๆดังนี้ คือ 1. มีราคะ มีโทษน้อยแต่คลายช้า 2. มีโทสะ มีโทษมาก แต่คลายเร็ว 3. มีโมหะ มีโทษมาก แต่คลายช้า ค่ะ สาธุ